สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำถามคำถามหนึ่งที่มีลูกเพจของผมเนี่ยนะครับถามมาว่าพี่เจษผมเนี่ยได้ไปเห็นนะครับผมรูปของรถถังรัสเซียที่บุกเข้ามาในยูเครนเนี่ยนะครับเขามีสิ่งที่มันเหมือนกับเป็นบล็อกเหลี่ยมๆเนี่ยติดอยู่ตามรถถังทั่วทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้า หรือตรงป้อมปืนใหญ่เนี่ยนะครับก็มีอยู่ด้วย มันคืออะไรกันล่ะ แน่นอนแหละครับว่าถ้าเกิดติดไว้รอบคันแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นเกราะอยู่แล้วถูกไหมมันต้องเป็นสิ่งที่คอยป้องกันรถถังคันนี้นะครับแต่ว่าความแปลกของมันเนี่ยคือไอ้เกราะอันนี้เนี่ยมันทำจากอะไรล่ะข้างในมันเป็นอะไร ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมลองทายกันมาก่อนได้เลยว่าข้างในไอ้สี่เหลี่ยมพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่สำหรับคนที่รู้แล้วเนี่ยก็อุบๆกันไว้ก่อนพิมพ์กันเสร็จหรือยังครับถ้าเม้นกันเสร็จแล้วเนี่ยผมจะขอเฉลยเลยว่าไอ้ก้อนเหลี่ยมๆพวกนี้เนี่ยที่เอามาเป็นเกราะรถถังเนี่ยนะครับมันทำจากระเบิดฮะมีด้วยเหรอเอาระเบิดมาทำเป็นเกราะรถถังเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เจ้าเกราะอันนี้เนี่ยนะครับผมมันมีชื่อว่า Explosive Reactive Armor หรือย่อว่า ERA นั่นเองนะครับเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับในช่วงประมาณปี 1950 ถึง 1960 เนี่ยนะครับผมทางโซเวียตเนี่ยนะครับได้เริ่มมีการนะครับผมคิดค้นแนวคิดสร้างเกราะเสริมให้กับรถถังของฝั่งตัวเอง เพราะเรียกได้ว่ายุคนั้นเนี่ยนะครับผมอาวุธชนิดต่างๆเนี่ยอาวุธทำลายรถถังเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพมากพอในการที่จะยิงทะลุรถถังที่ใช้เหล็กเป็นวัสดุหลักในการสร้างในยุคนั้นได้นะครับแนวคิดของการใช้ ERA หรือว่า Explosive Reactive Armor เนี่ยนะครับจึงได้ถูกเริ่มต้นพัฒนาและวิจัย โดยถ้าพูดถึงคอนเซปต์ของมันเนี่ยผมจะขออนุญาตใช้ศัพท์ที่มันไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์นะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆ คืออย่างนี้นะครับทางนักวิทยาศาสตร์โซเวียตเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดศัตรูเนี่ยนะครับผมยิงพวกอาวุธต่อต้านรถถังใส่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับผมพวกจรวดประทับบ่าต่างๆ หรือแม้กระทั่งกระสุนปืนใหญ่ที่เป็นกระสุนต่อต้านรถถังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระสุนประเภท HEAT กระสุนประเภท H หรือกระสุนต่างๆ นานาเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยนะครับผมสามารถจัดการหักล้างแรงระเบิดที่เกิดจากหัวรบดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยให้มันกระจายออกไปนะครับผมไม่โดนที่ตัวเกราะหลักโดยตรงมันก็จะสามารถปกป้องรถถังคันนี้จากการโจมตีได้ เขาเลยเลือกที่จะใช้นะครับผมระเบิดเนี่ยแหละมาหักล้างการโจมตีเหล่านี้เรียกได้ว่าเหมือนโดนหนามย่อต้องเอาหนามบ่มทำลายหัวรบของศัตรูด้วยระเบิดของเราก่อนที่หัวรบนั้นเนี่ยนะครับผมมันจะพุ่งทะลุเข้ามายังรถถังของเราประมาณนี้ซึ่งทางโซเวียตเนี่ยถึงจะเป็นเจ้าแรกที่คิดค้นการใช้ Reactive Armor เนี่ยมาติดรถถังเนี่ยนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้ทดลองและวิจัยกันมาเรื่อยๆจนถึงกลางปี 60 เนี่ยนะครับก็ได้เอามาทดสอบ แต่ผลทดสอบของมันเนี่ยกลับ fail กลับไม่ประสบความสำเร็จ รถถังทั้งคันเนี่ยมันดันระเบิดนะครับผม Reactive Armor สงสัยจะแรงเกินไป โปรเจกต์นี้เนี่ยจึงถูกยุบไป แต่ว่านะครับผมนักวิทยาศาสตร์ทางฝั่งของเยอรมนีตะวันตกเนี่ยได้เห็นนะครับผมคอนเซปต์แล้วมันเฮ้ยน่าสนใจเว้ยมันอาจจะทำใช้ได้จริง เลยไปจับมือนะครับตกลงวิจัยร่วมกับกองทัพอิสราเอล และก็ได้ผลิตเจ้า Reactive Armor นี้ขึ้นมาได้สำเร็จในปี 1967 นะครับ ซึ่งพอทางโซเวียตเห็นว่าเฮ้ยเยอรมนีตะวันตกกับ IDF มันทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้วะ ก็เลยเอาไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับผมกลับมาวิจัยอีกครั้งหนึ่งในปี 1974 และก็ได้สามารถนะครับผมวิจัยออกมาได้สำเร็จเรียบร้อยในคราวนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ารถถังในยุคปลายของโซเวียตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเอาไอ้ก้อนเหลี่ยมๆพวกนี้เนี่ยมาติด เอ๊ะเราก็สงสัยกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ที่แท้แล้วเนี่ยมันคือเกราะที่เป็นระเบิดนะครับ หรือเรียกว่าเป็นระเบิดที่เป็นเกราะดี เออ น่าจะเป็นระเบิดที่เป็นเกราะมากกว่าเนอะซึ่งถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะถามต่อนะครับว่าเอ้า แล้วอย่างนี้จะทำลายรถถังยังไงล่ะ ถ้าเกิดยิงขีปนาวุธเข้าไปแล้วติด Reactive Armor เนี่ยจะทำลายมันได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับผม มีอยู่ 2 วิธีนะครับที่จะทำได้นั่นก็คือ 1 นะครับผมถ้าเกิดเราใช้อาวุธประเภท Single Charge นะครับอย่างพวก RPG หรือว่าจรวดแบบ AT4 เนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยนะครับจรวดพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นจรวดที่ระเบิดจังหวะเดียวนะครับก็คือเรียกได้ว่าถ้าโดนปุ๊บก็คือระเบิดเลยก็คือจบ ถ้าใช้อาวุธประเภทนี้เนี่ยนะครับง่ายๆที่สุดก็คือต้องยิงที่เดิมซ้ำไปนะครับเพราะว่าไอ้เกราะเสริมประเภท ERA เนี่ยถ้าเกิดมันระเบิดแล้วมันระเบิดเลยนะครับผมวิธีเดียวที่จะซ่อมแซมมันก็คือเอาอันใหม่มาติดตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิงซ้ำไปที่จุดเดิมเนี่ยนะครับผมมันก็จะสามารถโดนตัวรถถังได้โดยตรง กับวิธีที่2เนี่ยนะครับผมต้องใช้อาวุธประเภท Tandem Charge นะครับผม Tandem Charge เนี่ยคืออะไร เรียกกันง่ายๆเนี่ยนะครับผมมันเป็นหัวรบที่ถูกยิงมาแล้วมันจะระเบิด 2 จังหวะ คือเรียกได้ว่าจังหวะแรกเนี่ยมันก็จะโดนนะครับผมเกราะชั้นนอกหรือว่าเกราะเสริมอย่าง ERA ซึ่งพอระเบิดชั้นแรกเนี่ยมันทำงานแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะปล่อยระเบิดที่เป็นหัวรบอันที่ 2 ออกมา ทีนี้แหละครับผมมันก็จะโดนที่ตัวรถถังโดยตรง ซึ่งอาวุธที่เป็น Tandem Charge เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างก็จะเป็นจรวดประเภท Javelin นะครับผมนี่เนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะ Javelin เนี่ยมาถึงโหดมากๆเลยสามารถจัดการกับรถถังของรัสเซียในยูเครนได้ในนัดเดียวนะครับเพราะว่ามันเนี่ยเป็นจรวดที่เป็น 2 จังหวะไง มันโดนเกราะชั้นนอกก่อนแล้วมันก็โดนเกราะชั้นในนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่าไอ้ Reactive Armor เนี่ยมันก็เป็นเกราะที่ดีนะ สามารถกันอาวุธได้ระดับหนึ่งกันการโจมตีได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นอาวุธที่เป็น Tandem Charge เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยสามารถจัดการกับรถถังประเภทนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆสั้นๆ ที่มีคนสงสัยและถามผมมานะครับผมก็อธิบายกันแบบง่ายๆเนาะใช้ศัพท์บ้านๆถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยนะครับหรือศัพท์ทางเทคนิคมันผิดยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เตือนกันมาได้นะครับติกันมาได้เลยต้องขอโทษด้วยจริงๆไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม bye bye ครับผมสวัสดีครับ